แอดอาร์สวัสดีครับ วันนี้อยู่เกม Avalar ครับผม ตัวเกมเป็นแนว Action RPG ธีมยุคกลางครับผม สาย RPG บอกเลยว่าคุ้นเคยครับ ก่อนจะไปรับชมกัน รบกวนเพื่อนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ งั้นเราไปรับชมข้อมูลของตัวเกมกันครับ หลังจากเข้าเกมครับ เราก็จะเจอเมนูหรือว่า interface อยู่ประมาณนี้ครับผมอย่างแรกเลยก็คือกดที่รูปมุมซ้ายมือบนครับ กดเนี่ยก็จะมีการตั้งค่า Account ครับลิงก์เป็น Google หรือว่า Facebook เนอะ Setting ก็จะมีการปรับอ่าเป็นปรับเงา Frame Rate Resolution นะครับ แล้วก็ Bloom แล้วก็ Sound Effect แล้วก็ Music ตามปกติทั่วไปนะครับ อันนี้ก็เป็น Gift Code แล้วก็ Language เนี่ยมี สี่ ภาษายังไม่มีภาษาไทยนะครับ แต่มีภาษาอังกฤษแล้วอ่าแล้วก็ Community ครับ ก็ถ้าใครอยากจะตามข้อมูลเนี่ยก็ไปที่แฟนเพจกลุ่มหรือว่า Discord ของตัวเกมได้เลยนะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ งั้นเราไปดูข้อมูลของการเล่นกันนะครับ เราจะกดที่ Adventure ครับ ตัวเกมเนี่ยจะไม่ใช่ Open World ครับ จะเป็นแบบฉากๆไปเนอะวิธีการเล่นก็ค่อนข้างง่ายครับ เราจะกดที่ฉากที่ล่าสุดเนอะหรือจะเล่นฉากเดิมก็ได้ครับ ถ้าเรายังเล่นไม่เคลียร์หรือว่าไม่เคลียร์ตามเงื่อนไขเขาเนอะกดที่ Play ครับ หลังจากกดที่ Play เนี่ยตัวละครเนี่ยก็จะมีให้เลือกอยู่ สาม ตัวละครครับ เราสามารถเปลี่ยนตัวละครโดยการกดที่ตัวละครนั้นครับ แล้วก็มาบวกใส่แทนเห็นไหมครับ อันนี้ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นแล้วก็ gameplay ของตัว Avalar กันนะครับ ตัวเกมเนี่ยจะเป็นแนว Action RPG เลยครับ อย่างที่บอกนะก็คือเป็นเกม Action ที่ค่อนข้างไวครับ ก็จะมี skill ของ สาม ตัวละครนะ skill ตัวละครที่ หนึ่ง ตัวที่ สอง แล้วก็ตัวที่ สาม ครับ แล้วก็จะมี dash dash ก็จะมีหลอด stamina ตรงนี้ครับ พูดง่ายเรา dash ได้จำกัดนะครับ เวลาใช้ skill ก็ขึ้นอยู่กับตัวละครครับ เวลาเราใช้ skill ที่ตัวละครไหน ตัวละครนั้นก็จะออกมา เห็นไหมครับ หรือเรากดสวิตช์ที่ตัวละครตรงนี้เลยก็ได้ครับ ก็จะมี delay เนาะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นวิธีการต่อสู้ของเกมนี้ครับ ก็พูดง่ายๆคือเป็น Action RPG แบบ real time ก็คือเราจะต้องหลบเองนะครับ ไม่ใช่ตีมีด ข้อดีของตัวเกมนี้เลย คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องความไวของเกมครับผม ตัวเกมเนี่ยจะมี action ที่ค่อนข้างไวครับ ผมคิดว่าน่าจะถูกใจหลายๆคนเนาะ แล้วก็ตัวเกมไม่มี auto นะครับณถึงตอนที่เล่นเนาะผมคิดว่าอาจจะเป็นความตั้งใจของผู้พัฒนาเนาะแต่ก็ไม่แน่อาจจะมีก็ได้ครับ แต่อาจจะเป็นช่วงหลังๆเนาะอ่าเวลาใช้ ulti ก็จะประมาณนี้ครับอลังการนิดนึง แล้วก็ dash ไปด้านหลังนะครับ วิธีการเล่นต้องบอกเลยว่าไม่ได้ยากเนอะสำหรับด่านแรกๆ แต่ด่านหลังๆเนี่ย monster อาจจะตึงขึ้นนิดนึงครับผม หลังจากจบด่านเนี่ยก็จะมีสรุป reward หรือว่าของรางวัลที่เราจะได้ประมาณนี้นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูระบบอื่นๆของตัวเกมกันบ้างครับ กลับมาสู่ที่หน้าจอหลักเราก็จะมีตัวเงินแล้วก็ตัวเพชรเนาะ Battle Pass ก็ตรงไปตรงมาครับ ก็คือข้อมูลของ Battle Pass นะถ้าเลเวลถึงแล้วก็จะได้รางวัลหรือว่า reward ตามนั้นครับ ก็คือกดที่เคลมเนาะ ถ้าตรงนี้ถึงแล้วก็สามารถกดเคลมเพื่อรับได้ First Purchase ก็ตามตัวครับ ถ้าอยาก Support Game Owner ก็มาตรงนี้ได้เลยเนาะ แล้วก็อีเวนต์ต่างๆของเกมครับ ก็เข้ามา login เนาะในนี้ผมเล่นวันที่ สาม ก็จะมี login วันที่สามนะก็จะได้ตั๋วเปิดฟรีครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น rank reward ต่างๆ แล้วก็ rate up เนาะอ่ะเรามาดูที่ summon หรือว่ากาชาของเกมนี้ครับ กาชาของเกมนี้จะแบ่งเป็น สอง แบบก็คืออาวุธครับผม แล้วก็ตัวละครเนาะซึ่งจะมีตู้ standard ที่มีตัวละครทั้งหมดอยู่แล้ว แล้วก็อาวุธเนาะถ้าเราอยากได้อาวุธแล้วเนี่ยก็สุ่มได้เลยครับ สมมติผมอยากได้ตัวพิเศษผมก็สุ่มตรงนี้ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราลองสุ่มอาวุธแล้วกันนะ วิธีการสุ่มก็กดที่ตรงนี้ได้เลย แอนิเมชันของการสุ่มอาวุธกับตัวละครจะเหมือนกันนะครับผมแค่ของที่ออกมาก็จะเป็นอาวุธหรือว่าตัวละครแค่นั้นเอง ถ้าเป็นแสงสีทองก็จะได้ตัวระดับสูงสุดของเกมครับถ้าเป็นแสงสีม่วงก็จะได้แค่ม่วงแบบนี้นะครับ งั้นเดี๋ยวผมลองสุ่มตรงนี้เล่น ลองดูนะครับ ก็ได้ของค่อนข้างเกลือนิดนึงครับผม โอเคสำหรับการสุ่มเนาะ shop ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ก็คือ Support Game เนี่ยก็มาตรงนี้ได้เลยเนาะ Character Character สำหรับเกมนี้ค่อนข้างที่จะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับ ก็จะมี Attribute เนอะ Weapon Armor Skill Talent นะก็เป็นการอัพต่างๆ Weapon เนี่ยเวลาเรากดสวิตช์เนี่ยก็จะมีอาวุธทั้งหมดที่เรามีครับเราก็ดูได้ครับว่าจะมี stack อะไรเนอะ ซึ่งเราก็เลือกตามสายที่เราเล่นหรือตัวละครที่เราเล่นครับ Armor ก็ชุดเนอะส่วน skill เนี่ยก็จะอัพได้ตอนที่เรา level up เนอะเราจะต้องกดเลื่อนขั้นก่อน นี่ครับ Ascension เนาะ เพื่อเลื่อนขั้นตรงนี้ครับ ก็คือได้ตัวละครซ้ำมาแล้วก็สามารถส่วน Talent ก็ตรงตัวครับนี่ ก็อัพเข้าไปโดยใช้เขี้ยวนะครับ ก็จะเป็น dungeon ที่เปิดเหมือนกับฟาร์มตัวละครหรือทรัพยากรเนาะ อ่าแล้วมาดูที่ Inventory ครับ Inventory เนี่ยก็คือของที่มีทั้งหมดเนาะเราสามารถย่อยของที่ไม่ได้ใช้ได้นะครับ เห็นไหมครับเขาก็จะแบ่งเป็นหมวดหมู่ค่อนข้างชัดเจนครับ อาวุธเกราะเท้าเกราะมือ เกราะตัวเกราะหัว แหวนสร้อยคอเห็นไหมครับ แล้วก็พวกแร่ต่างๆเนาะ อ่าแล้วของพิเศษนะครับ งั้นเรามาดูที่ระบบ Expansion กันนะครับ จริงๆจะบอกให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือเป็นระบบฟาร์มของเกมนี่แหละครับ เวลาเรากดเข้าไปเนี่ย มันก็จะมีเห็นไหมครับ Character อี เอ็กซ์ พี เนอะ Weapon อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ Go ถ้าเราอยากฟาร์มอะไรแล้วก็ตามนั้นครับ สมมุติว่าผมอยากฟาร์มดันวุฒก็ใช้พลังงานแล้วก็ตัวละครเข้าไปได้เลย วิธีเล่นก็จะเหมือนกับการเล่นตามปกติของฉากครับผม แต่ว่าก็จะเป็นฉากเดิมๆเนอะยิ่งเราเลเวลสูงไปด่านไกลๆเนี่ยแล้วก็จะยิ่งเปิดฉากที่ฟาร์มได้สูงขึ้นนะครับ ก็แนะนำว่าให้พยายามเปิดด่านให้ไกลที่สุดก่อนแล้วค่อยมาเน้นฟาร์มก็ได้ครับผม ก็จะไม่ได้มีอะไรยากมากมายครับ ครับ ได้ skill แล้ว ulti ได้ก็ ulti เลยครับ แล้วก็จะเห็นว่าตัวเกมเนี่ยเป็น action ที่ค่อนข้างไวนะครับ ผมคิดว่าสำหรับสาย อาร์ พี จี เนี่ยน่าจะค่อนข้างเล่นได้ง่ายแล้วก็ชอบครับผมไม่ได้มีความซับซ้อนของตัวเกมนะเพราะว่าไม่ใช่เป็นเกมแนววางแผน คือค่อนข้างที่จะออกไปในทางบู๊แหลกครับผมสำหรับสาย อาร์ พี จี เนี่ย Action RPG นี้ผมคิดว่าน่าจะถูกใจครับผม งั้นเรามา recap ภาพรวมของตัวเกม Avalar หน่อยครับ ตัวเกมเนี่ยเป็นแนว Action RPG เนอะผมคิดว่าทีมยุคกลางของเขาเนี่ยทำได้ค่อนข้างดี แล้วก็สำหรับสาย อาร์ พี จี ที่เป็นเน้น action ไวๆเนี่ยน่าจะชอบเกมนี้ได้ไม่ยากครับ ก็ เล่นไว้ก็สนุกสนุกก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดใครเห็นแล้วรู้สึกไม่ชอบก็อาจจะข้ามได้เลยนะสำหรับคลิปนี้คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับทุกคนครับ ถ้าชอบไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ